แผ่นนิดนึงพี่เพราะว่า
เอาละครับ
อ่ะระหว่างนี้นะครับ คุณก็หยิบ DVD ที่คุณได้มาก่อน ขึ้นมาถือไว้ แล้วก็วางลง
ขอไป แล้วเข้าไปเลย
นี่โซเอานะครับ
ยัง keep concept ลายทางอยู่ครับ
8 ปีมาแล้วยังใส่เหมือนเดิม
ดูเต็มจอนะครับ โอเค
นี่
เขาตั้งใจทำ DVD มากพี่เห็นไหม
ดูนะครับ เพิ่งจะมาฟิตซ้อมก่อนขึ้น กอดแต่กับผู้ชายดูนะครับ
นั่นไงพอตัวเองมาเงียบเลยนะ
เอาละครับช่วงนี้เราเป็นช่วงที่ อธิษฐานอวยพรให้กับคุณแสตมป์สังเกตคนทางขวามือคุณนะครับที่เป็นตากล้องคนนี้ เขาจ้างมาถ่ายตัวเขาเอง แล้วก็จ้างมาขอลายเซ็นให้ตัวเขาเองด้วย
โอ้โห
ดูนะดูนะ
คนนี้ใช่ไหมฮะ
คนนี้ ดูดิ
อันนี้เซ็นว่ามอบให้มุกคลิน
เนี่ย ที่แท้ใครก็ไม่รู้คนเนี้ย
ทำไมไม่อยากให้ด้วยอันนี้
ชื่อหลิงครับ บนซองนี้ก็ได้ครับหลิงนะครับชื่อหลิง
คือถ้าคนที่เขาดังจริงเนี่ยเขาจะมีคนที่มาขอต่อคิวลายเซ็นเยอะกว่านี้นี่มีแค่คนเดียว เราดูดิแสดงให้ชัด ดูนะฮะดูนะฮะเดี๋ยวเขากำลังจะเลี้ยวขวาละ
เลี้ยวซ้าย
กลับบ้านไปเลย
เลี้ยวซ้ายนี่จบงานเลยครับพี่
นะครับเลี้ยวขวาเข้าไปแล้ว
แล้วเขาก็จะเลี้ยว
ขวาอีกที
ขวาอีกทีหนึ่งครับ
นี่คือการคอมเมนต์ของพี่นะครับ
ครับต้องขอบคุณ Hello Filmmaker นะครับที่
ดีนะพี่
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยัง
ภาพสวยมากนะพี่
ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้ลิปซิงค์
อ๋ออย่างนี้ทุกคอนเสิร์ตแสตมป์ก็ทำอย่างนี้เหรอครับ
ส่วนใหญ่ลิปซิงค์ฮะ
อ๋อ ผิดหวังจริงเลยไม่น่าเลยฮะ
พี่มีหลักฐานไหมครับพี่
อะไรนะฮะ
มีหลักฐาน
เดี๋ยวคุณดูนะฮะปากมันจะไม่ตรง เห็นไหม
จริงด้วยผมก็เห็นนะครับพี่
เนี่ย
มันคงเป็นความ
เห็นไหมตรงมันจะ delay นิดนึง
มันเป็นการ latency ของภาพพี่ ตรงครับ
เนี่ยไม่ตรงอีกแล้ว
ตรงครับไมค์มันช้าพี่
ดูสิฮะถือสะพายกีตาร์ก็ไม่ได้เล่น
สะพายเอาภาพแล้วก็เอาภาพอยาก
เอาภาพอย่างเดียว
ใช่
จริงๆคุณเล่นกีตาร์เป็นปะเนี่ย
มันยังไม่ถึงท่อนพี่
เธอจนกว่า เธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอ
ดูมือดิฮะ มือนี่คือสัญลักษณ์อะไรครับเนี่ย
ไปยุ่งเลย
แสตมป์คิดอะไรอยู่ฮะ
คือ
อันนี้ท่านี้อะไร
ถ้าผมเป็นพ่อแม่นะฮะของน้องๆที่มาดูคอนเสิร์ตคุณเนี่ยผมให้ลูกๆกลับบ้านแล้ว
จิตใจคิดอะไรอยู่ครับทำแบบนี้
คิดถึงคนที่ให้ลายเซ็นเขาไปตะกี้ใช่ไหม
มันคือหัวใจผมที่กำลังเต้นอยู่ครับ
อ๋อ
วุฒิครับอย่าลืมที่เราตกลงกันไว้
อย่างนี้นะฮะอย่างนี้นะ โอ้โห
ท่าที่ออกมาจากแรงขับทางเพศ
ดูสิฮะ สโลเลยดูเนี่ย
มันคือหัวใจของผมครับ
อ๋อหัวใจอะไรแบร์ครับคุณ อ่ะ
ไม่เปลี่ยนใจ
ดูไม่หยุดนะฮะ
ยังไม่หยุดนะฮะ
ฉันก็ไม่ยอมจะรอให้ฉัน
นี่คุณกลับไปลามกที่บ้านได้ไหมฮะ
รักที่เปลี่ยนคนชีวิต
ตะกี้
ความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้
สังเกตนะฮะเสียงที่เขาเล่นกีตาร์จะไม่ได้ยินเดี๋ยวคุณดูนะฮะเพราะเสียงไม่ได้เปิด เห็นไหมไม่มีเลยเสียงกีตาร์
ทำเป็นดีดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จริงๆใช้กีตาร์โฟมก็ได้นะครับ
เหมือนวงแอ็กไวซ่าสมัยก่อน
ไม่โดนจับแล้ว
จนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยน
หูฟังนี่ก็ฟังอะไรอะครับ
ใจฉัน
เมื่อกี้ไม่ได้ดูหูฟังคุณไก่ช่วยย้อนกลับไปดูเดี๋ยวน้องๆไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนี่ฮะ
อันนี้ใช่ไหมครับ
หูฟังอะไรครับ
คุณดูที่หูเขาดีๆนะฮะเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรฮะ
Ear monitor
Ear monitor นะครับ
ครับ
คอยมาเสียบเอาไว้ ซึ่งได้รับการสื่อสารจากผู้กำกับข้างหลังเวทีตลอดเวลา
ครับ
ว่าจะให้พูดอะไรฉากนี้จะให้ขยับอะไร เขาไม่ได้คิดเองหรอกฮะ
อ๋อ
คุณกำลังโดนเขาหลอกอยู่
พี่มีหลักฐานไหมครับ
เช่นลองอธิบายนะครับบอย
ครับ
เธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมจะรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ตอนนี้ไปฟังละกำลังฟังคำสั่ง
เดินมาทางซ้ายเดินมาทางซ้ายของเวที
คลื่นไม่ค่อยได้ยิน
เดินกลับมา ให้ยกขาหน่อย กระโดดได้ วิ่งกลับมา
เห็นไหมฮะเขากลับมาไม่ทันเพราะว่าเขาฟังแล้วเขาจะ response ไม่ทัน
ไป ในวันนี้ทุกๆคน
เอาอีกแล้วครับ
ขยับหรือเปล่าครับ
ไม่ทนต่อจากนี้
แหมเผลอไม่ได้นะครับ
รอว่าจะให้เธอจนกว่า
กินแรง
จำเนื้อไม่ได้แน่ๆเลยนะ
คน กินแรงคนดูอีกแล้วคุณแสตมป์
จำเนื้อไม่ได้ครับจำเนื้อไม่ได้ก็ทำอย่างนี้บ่อยครับ
จำเนื้อไม่ได้
เอา คุณ อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โหมีช้อนด้วยเหรอครับ
หัวใจมันหัวใจ
เธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจ
ไม่เห็นเคยเล่นกีตาร์เลยฮะ
อืม
เธอรอให้ฉันหันหลังเดินแล้วหายไป ได้ยินไหม
อันนี้พูดถึงใน ear monitor ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ นี่ฟังคำสั่งแล้วฟังคำสั่งแล้ว
คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
กีตาร์มาแล้วครับ
นี่เห็นไหมครับเขาไม่สามารถร้องไปแล้วเล่นไปได้ ดูนะฮะ การแบ่งชนชั้นของเขา ทั้งเวทีเนี่ย ไม่มีใครมีพรมนอกจากเขา นะคุณไก่ช่วย
อ๋อ
ให้ดูการแบ่งชนชั้นของเขาหน่อยได้ไหมฮะ ทุกคนนักดนตรีเหมือนกันนะฮะ
นะฮะ
มีจิตใจเหมือนกัน แต่คุณได้ยืนอยู่บนพรมคนเดียว
โอ้โหถือตัวนะครับเนี่ย
คุณอุ๋ยคิดว่ายังไงฮะคนแบบนี้
ก็ เกิดมาก็น่าสงสารก็อย่าว่าอะไรเขาเลยครับ เกิดมาเป็นอย่างนี้ก็
คือจริง
ผมเป็นนักดนตรีนี่ผมน้อยใจนะครับ
เป็นผมผมไม่ไหวเลยผมคงกลับไปบ้านบอกแม่แล้วว่าผมคงเลิกเล่นดนตรี
ครับ
ถูกเพื่อนร่วมวงเหยียดหยามขนาดนี้ คุณไก่คิดว่า ในสังคมดนตรีนี่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมฮะในโลกนี้
ๆเอาขนาดนั้นเลยเลยครับ ผมมาดูต่อดีกว่า
คุณไก่นี่
อ่ะข้ามข้ามข้ามพี่อ่ะเข้าช่วงคอนเสิร์ตเลยแล้วกันนะครับ
โอเค
อ๋อนี่ยังไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตอีกเหรอครับ
ไม่คอนเสิร์ตเลยแล้วเราเล่นดนตรีแล้วพี่กลับเลยวันนี้
คุณจะให้ผมกลับแล้วเหรอฮะ
ใช่พี่
อ่ะคุณแสตมป์เขาอยากให้กลับแล้วเขาคงไม่พอใจเรา
เฮ้ยจริงเหรอพี่มันเป็นมุก